สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็มาอยู่นอกสถานที่นะฮะตอนแรกก็คิดว่าในภาคเช้าเนี่ยจะไม่ได้ทำซะแล้วเพราะว่า ก็เรียกว่าเดินทางแล้วก็ อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยมีนะฮะแล้วก็สถานที่ที่อยู่ก็ติด กับ ชายแดนไทยพม่าก็มีอยู่หน่อยๆไม่รู้ก็ใช้เวลานานพอสมควรเหมือนกันนะ ที่จะสามารถอัพขึ้นไปได้นะฮะ เอาล่ะไปเริ่มดูในเชิงปรากฏการณ์ในช่วงของการต่างประเทศที่น่าสนใจฮะ ปรากฏว่าสถานการณ์ตอนนี้ในสหรัฐอเมริกากำลังฮอตมากนะเพราะเข้าสู่การแตกหักทางการเมืองและการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ในสหรัฐอเมริกาปรากฏว่าทรัมป์ทุบสถิตินะชัตดาวน์ปิดหน่วยงานของรัฐมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกัน <coughs> สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าหน่วยงานรัฐบาลถูกปิด กิจการนะฮะล่วงหน้าไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบสอง วันหลังจากที่พ้นเที่ยงคืนวันศุกร์นะครับที่ สิบเอ็ด มกราคม นะทุบสถิติชัตดาวน์ที่ยาวนานที่สุด ในรอบประวัติศาสตร์นะของสหรัฐอเมริกา ขณะที่การงัดข้อเรื่องการสร้างกำแพงชายแดน <coughs> ระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับแห่งสหรัฐอเมริกัน กับพรรคเดโมแครตยังไม่ได้ข้อสรุปฮะทรัมป์ก็ขู่ ว่าจะชัดตรงชัตดาวน์ต่อนะจะใช้อำนาจพิเศษสภาวะฉุกเฉิน จะผ่านกฎหมายให้ได้ถ้าผ่านได้ก็จะได้หมดนะแต่จนถึงขณะนี้ ยี่สิบ กว่าวันแล้วแน่นอนนะโอกาสจะเป็นเดือนก็สูงนะความขัดแย้งภายในสหรัฐอเมริกาและก็การแตกหักในสหรัฐอเมริกากำลังเกิดขึ้น ในขณะที่สาวซาอุดิอาระเบีย ซึ่ง ปรากฏว่าถูกกักตัวที่สุวรรณภูมิเพราะไม่มีวีซ่าเนี่ยนะครับ ก็ได้เป็นผู้ลี้ภัยในแคนาดา นะครับหลังไทยเจอโซเชียลบีบนะฮะห้าม เนรเทศกลับประเทศ หญิงชาวซาอุดิอาระเบียซึ่งหลบหนีครอบครัวมายังกรุงเทพมหานครได้รับการรับรองสถานะผู้ลี้ภัย จากสหองค์การองค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น นะครับหลังจากที่เธอใช้สื่อออนไลน์ร้องขอความเป็นธรรมจนพ้นจากการถูกส่งกลับประเทศไทยอย่างบุดหวิด นะถูกกลับประเทศอย่างบุดหวิด นะครับและก็ล่าสุดมีรายงานว่าประเทศแคนาดาได้อนุมัติคำขอผู้ลี้ภัยของเธอเป็นที่เรียบร้อยนะครับ <coughs> เธอก็เป็นชาวซาอุดิอาระเบีย สภาพสถานการณ์สภาวะเศรษฐกิจตอนนี้นะฮะ น้ำมันลงนะฮะหนึ่งดอลลาร์สหรัฐนะฮะกังวล เศรษฐกิจโลกนะฮะหุ้นสหรัฐอเมริกาและก็ทองคำปิดบวกเล็กน้อยนะครับสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น แล้วก็ Market Watch สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานตรงว่าตรงกันนะครับว่าราคาน้ำมันใน วันศุกร์ที่ผ่านมาลงแรงนะฮะจากความกังวลต่อ เศรษฐกิจโลกชะลอตัวส่วน Wall Street ปิดในกรอบแคบๆจับตาผลประกอบการไตรมาสที่สี่ขณะที่ทองคำปรับขึ้น หลังดอลลาร์เนี่ย <coughs> อ่อนค่าลง นะนี่คงจะเป็น สภาวะเศรษฐกิจของโลกในสถานการณ์ปัจจุบัน นะครับในขณะที่จีน ก็มีการย้ายที่ตั้งขีปนาวุธเรือพิฆาตนะครับหลังสหรัฐอเมริกาเคลื่อนไหวยั่วยุ ทะเลจีนใต้ นะครับก็เป็นสื่อทางการจีนออก อาการโยกย้าย ประจำการของขีปนาวุธ นะฮะนำวิถีต่อต้านเรือรบของตนเองนะครับภายหลังเรือของพิฆาตของสหรัฐอเมริกาแล่นเฉียด หมู่เกาะพาราเซลนะครับเพื่อสำแดงเสรีภาพในการเดินเรือจีนนิ่งที่ไหนฮะ <laughs> นี่ผมบอกว่าการเจรจา ยากฮะระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาที่มีมากขึ้น ยิ่งไปกดดันจีนเท่าไหร่แน่นอนผมมั่นใจว่าจีนจะไม่ยอมนะและแต่ที่สุดก็ผลก็ออกมาคือการเจรจาที่เกิดขึ้น ระหว่างจีนกับ สหรัฐอเมริกาก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะในเรื่องสงครามทางการค้า นะ ในขณะที่ เอเชียงานเข้าฮะรัสเซียโวยแผนอังกฤษตั้งฐานทัพในสิงคโปร์หรือบรูไนกล้าวตอบโต้แน่นอนนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ารัสเซียประณามแผนของอังกฤษนะที่จะเปิดฐานทัพในเอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ แคริบเบียนนะครับ ระบุ พร้อมใช้มาตรการตอบโต้นะครับ หากผลประโยชน์ของมอสโก หรือผลประโยชน์ของพันธมิตรถูกคุกคาม เห็นไหมฮะ อังกฤษพยายามจะออกจาก Brexit ออกมาผมเคยเรียนหลายครั้งว่าอังกฤษพยายามจะประกาศตัวเป็นเอกราช ไม่ขึ้นตรงกับสหรัฐอเมริกา นะฮะเป็นออกจากสหภาพยุโรปมานะครับเพื่อที่จะตั้งตนเป็นใหญ่ก็ตั้งฐานทัพเองทำอะไรเอง นะครับเพราะ ปัจจุบันนี้ประเทศมหาอำนาจในโลกมีสามประเทศสหรัฐอเมริกานะจีนแล้วก็รัสเซีย ตอนนี้ ชัดเจนนะ อังกฤษจะทำเองจะขยายตัวจะขยับเอง นะครับแล้วก็จะเดินหน้าเอง โปแลนด์ก็มีการรวบลูกจ้างของชาวจีนของหัวเว่ยและพลเมืองฐานสอดแนมอีกแล้วนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าโปแลนด์ทำการจับกุมชาวจีนของบริษัทหัวเว่ยนะครับรายหนึ่งแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจไซเบอร์ชาวโปแลนด์ อีกรายฮะสอบแนนสำนักข่าว ทางการ พี เอ พี นะครับระบุบอกว่ายกระดับความขัดแย้ง กับนะฮะคำวิจารณ์ตะวันตกต่อผู้ผลิตนะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่ของจีนนะ เป็นสงครามทางการค้าที่เรียกว่ากำลังบานปลายนะ บานปลายสู่อะไรฮะบานปลายสู่การแตกหัก นะฮะทางการเมืองในหลายๆประเทศเลยนะครับ ประเด็นที่น่าสนใจไปกว่านั้นหัวเว่ยนะฮะเปิดตัวชิปใหม่ฮะ คุนเผิงเก้าศูนย์ เก้าสองศูนย์เร็วที่สุดในบรรดา ซี พี ยู แบบ เอ อาร์ เอ็ม นะครับก็ปรากฏว่าหัวเว่ยประกาศตัวนะฮะเปิดนะฮะขุนเผิงเก้าสองศูนย์ฮะ ชิป ตัวใหม่ซึ่งแรงที่สุดเป็น ซี พี ยู เอ อาร์ เอ็ม นะฮะนับเป็นหนึ่งในเก้า กระโดดไปสู่การพึ่งตนเองด้าน เมซิคอนดักเตอร์ของจีนนะฮะเรื่องนี้เกิดขึ้นขณะที่ทรัมป์ก็อวดว่าพวกเขามีไพ่ ต่อรองกับจีนนะครับเหนือกว่าสงครามเทคโนโลยี <coughs> นี่คือความขัดแย้งนะฮะที่กำลังเรียกว่าสู่การแตกหักทางการเมืองหลายๆประเทศกำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงฮะ สหรัฐอเมริกาต้องเรียนว่าแตกหักไม่ใช่แตกหักธรรมดาแตกหักมากเลยทีเดียวนะเรื่องการต่างประเทศน่าสนใจฮะ ติดตามให้ดีแตกหักทางการเมืองและการเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้นในหลายๆประเทศโดยเฉพาะประเทศไทย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง Vihok Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะและกดไลฟ์นะครับและกดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม ไลน์นะฮะของ Vihok ก็สามารถเข้าได้นะฮะ at vihok news ครับ